ว่าเที่ยวมากเลย
ผู้ใดว่าที่ว่าผู้ใดมา ให้ซอยเก็บร้าน
ไป ไปบ่มา
ผู้ใหญ่เนี่ยมาดูบ่ได้หรอก
ไก่บ่นี่
ว่ามันมาดู
ฮะ
หาทางลงมา
ไก่คือหยัง
แม่เป็นหมูเขาอยู่
ไก่บ่ปะ
เอ็นหมู
เอ็นหมูผัดเผ็ดเด็ด
ธนาคารเสื่อมเราคนไม่ได้ยืม ธนาคารเสื่อม
ก็
ATM เบิร์ดเชื่อมแล้ว
ไม่ต้องตวงนะครับสำหรับมืออาชีพทำอยู่ทุกวันรู้ว่าจะต้องใส่อะไรเท่าไหร่ นะครับรู้ว่าจะต้องใส่อะไรเท่าไหร่ นี่ก็คือการ
คนดี
ปรุงอาหาร
ก็อยู่
ทำอาหาร
ขายของเนี่ยเป็นทำ
เพื่อ
เป็น
อันนี้เป็นปลาสวายนะครับ
ใช่
ข้างในเป็นปลาสวาย แต่ข้างนอกเนี่ย เป็นหมู นะครับเป็นหมู
อะไรไอ้ตัว
เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย
อยู่กับหายขึ้นเท่าหรอเขาจะ
คนหมักเบิงแนวนี้
นี่รักษาได้
คนหมักเบิง การเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกับปลา
จะกินยาเคลือบมันก็หายแล้ว
สำหรับการผัดปลาดุกสดเนี่ยนะครับก็ ตั้ง ผัดเครื่อง ต้มน้ำผัดเครื่องต้มน้ำ ให้ร้อนก่อนนะครับแล้วก็เอาปลาดุกลง ไม่ต้องคนนะครับหลังจากนั้นคือไม่ต้องคนเลยปล่อยให้เขาสุกโดยธรรมชาติของเขา นะครับ
ต่อรอด
ปรุงเครื่องให้ได้ปรุงอะไรให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาปลาดุกลงนะครับพอปลาดุกลงเนี่ยไม่ต้องคนไม่ต้องไปทำอะไรมันทั้งสิ้นปล่อยให้เขา สุกโดยธรรมชาติของเขานะครับเนื้อปลาจะได้ไม่แตก นะครับเนื้อปลาจะได้ไม่เละ ถ้าคนถ้าผัดถ้านู่นถ้านี่อยู่นั่นเนื้อปลาเละหมด นะครับก็เป็นปลาดุกผัดสดนะครับไม่ใช่ผัดทอดนะมันก็จะทำให้ปลามัน
อุ้ย
ไม่ต้องคนไม่ต้องคนเดี๋ยวมันแตก
มาแต่ใส่มึงโผล่ไม่ใส่เป็ด
ไม่ต้องคนไม่ต้องคนเดี๋ยวมันแตกนะ ก็พูดอยู่แมบๆว่าเขาไม่คน นะครับมันจะเนื้อปลามันจะแตก นะครับ
เห็นไหมเขากำลังถ่ายทอด ปลาถ้าเราคนมันจะคาว ก็จะเละ
นี่นะครับ เอา
ตกใจก็จะตกใจ
บ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสิบ่ล่ะ
ไปสวย
โอ้เป็นตาได้เงินตาได้ทองมาตูน
กันนี่ล่ะกินน้ำมันนี่ล่ะ
เออหาเจ๊กินรอนี่แหละสิ
เออ น้ำมันนี่
แต่กันกับส้มยาบาลเนาะ
เออตลาดเว้ย
มันส่งมันก็ใครอยู่
มาส่งใครอยู่เด้อ
ผมตอนนี้มีเมียอยู่
มีก็ตามว่าแล้วมันก็หากินไปก่อนตัว
ว่ามันส่งแม่นบ่ล่ะ
ถ้ากูก็สิตายแล้วกูเดียวได้เงินไปส่งมึงมึงก็สิว่าตัว
ว่าบ่มีครัวเนาะ เออ
บัดกูนะตื่นเช้ามื้อเช้าบ่ได้เข้าฮอดสวยบ่ได้เข้าฮอดสวน ตื่นสวย
ตื่นสวย
เว้าก็เว้าแต่บ่เคยนอนฝันแบบ
ตอนนี้เด้อบ่อยากเตือนบ่
มันบ่ค่อยส่วนมากมันบ่ได้หลับปานนี้จักเทื่อนะแต่ยา ส่วนมากหลับๆตื่นๆแบบมื้อวานนี่มื้อคืนนี่หลับดีอีหลีเด้อาจารย์
ตื่นนี่แม่นบ่
ฝันไหมฝันวันพุธ
ฝันว่าหยังบัดนี้
มันทุกข์อยู่สิ
บ่ได้เอาจิตบ่ได้เอาเรื่องเอาราวกับมันดอกฝันไปทั่วที่ทั่วแดน นะครับ นี่พอเนื้อปลากำลังเริ่มตึงเนี่ยก็ค่อยกลับเนื้อปลานะครับ คนมากๆก็ไม่ดี มันจะเกิดการ
เปื่อย
คาว
ไม่ว่าจะเกิดการเปื่อย
คาว
อ่า
คาวเดียวหมด
พาได้เบิ่งคลิปครัวบ้านนอกบ่
บ่ค่อยได้เบิ่งดอกเบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่แล้วแต่
ครัวบ้านนอก
บ่มีความฟ้องบ่
เหมือนของเจ้าของเบิ่งของเจ้าของเบิ่งได้ยอดวิวบ่ได้ขึ้นเด้ มันต้องให้ผู้อื่นเข้ามาเบิ่งให้ผู้อื่นมาติดตาม
เนี่ยของเจ้าของกดเอาบ่ได้บ่
บ่โอ้ยไปสั่นเขาก็ได้กันเบิดซั่นตัว
โอ้
ปรากฏเอาแม่มือละ500วิว500แก้มันก็ได้ตัวเนาะ
เอ็ม
เออ
เอ็มไม่มากดรถดิ
แม่น นะครับ จังนาทีแล้วเนี่ย
หมอเขาแล้วจะไปกล้าว่ากล้าเลย ก็เป็นหน้าที่อะไรหมอเขา
นะโอเคแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปตรง การปรุงอาหารเพื่อที่จะ นำออกไปจำหน่ายให้ คนข้างนอกกินนะครับนี่ก็3เตาเห็นนะครับว่าไปตามนั้นเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถูกใจก็กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันขอบคุณครับผมสวัสดีครับ